สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้ สำหรับใครที่ใช้ Task Manager นะครับผมแล้วปรากฏว่าไอตัว หน้าที่มันโชว์หัวข้อ ตัว gpu เนี่ยมันหายไป นะครับผมทีเนี้ยอยู่ดีๆมันหายไปเนี่ยสาเหตุหลักๆเลยเนี่ยมันเกิดจากช่วงที่ อ่าเราเปิดหน้า Task Manager ขึ้นมาโชว์เอาไว้ที่จอเล็กตลอดเวลา อะไรแบบนี้ครับผมแล้วทีเนี้ยอาจจะเกิดไฟดับบ้างหรือ ปิดคอมพิวเตอร์ที่ผิดวิธีบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้หน้า Task Manager เนี่ยมันบั๊กนะครับผมพอมันบั๊กมาแล้วเนี่ย ไอหัวข้อตรงเนี้ยมันก็จะหายไปนะครับผมมันก็จะหายไปพอมันหายไปแล้วเนี่ย มันก็จะเหลือแต่หน้า gpu เปล่าๆแบบนี้มันก็เลยดูเหมือนแล้ว มันหายไปไหนใช่ไหมครับผมก็วิธีแรกเลยเราก็คลิกเข้ามาตรงเนี้ย สิ่งแรกนะครับมันก็จะมีคำว่ามุมมองเนี่ย ตอนแรกเนี่ย ถ้าเราไปคลิกที่ตัว ซี พี ยู มันก็จะอยู่ที่ที่ ซี พี ยู สมมุติว่าผมจะคลิกที่ ตัว ซี พี ยู อย่างนี้ เห็นไหมครับมันก็จะโชว์แบบนี้มาทีนี้วิธีทำนะครับผมก็แค่คลิกขวาไปที่มุมมองก่อน ถ้าคุณคลิกที่มุมมองแล้วเนี่ยถ้ามันไม่มี gpu ตรงเนี้ยให้คุณมาดูตรงนี้นะครับผมที่ Direct นะครับผม DirectX ตรงนี้แสดงว่าของคุณอะน่าจะเป็นเวอร์ชันที่ไม่ใช่ สอง จุดบวกขึ้นไปคุณอาจจะเป็น หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า ก็แล้วแต่คุณต้องไป ทำตรงเนี้ยให้ได้เวอร์ชันสัก สอง จุดขึ้นไปนะครับผมอย่างของผมเนี่ยเป็น WDDM สองจุดเจ็ด นะครับผม ก็ถ้าเกิดคุณมีแบบนี้เหมือนผมแล้วคุณก็จะต้องเจอแบบนี้เหมือนผมแต่ทีเนี้ยพอคุณมาเจอแบบนี้เหมือนผมแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณจะเจออันต่อไปก็คือพอคุณมาคลิกนี้ปุ๊บ คุณจะไม่เจอหน้าต่างอะไรพวกนี้เลยแต่คุณจะเจอแค่หัวข้อคำว่า gpu แล้วตรงนี้จะเป็นโล่งๆเทาๆแล้วก็หัวข้อตรงนี้ก็ไม่มี ไม่มีด้วยนะครับผมจะโล่งๆว่างๆแต่คุณจะเจอแค่ตัว gpu วิธีทำมันง่ายมากครับผมถ้าเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้ก็จะขึ้นคำว่า option ใช่ไหมครับผมถ้าเป็นภาษาไทยก็จะขึ้นว่าตัวเลือกคุณก็แค่ วิธีแก้ของมันก็คือแค่คลิกเข้าไปแบบนี้ ตรงเนี้ย ตอนแรกอ่ะมันอาจจะมีติ๊กกากบาทอยู่สักหัวสักอันหนึ่งสักสองเนี่ยวิธีของมันก็คือเราแค่ทำการ ติ๊กตรงเนี้ยให้มัน refresh หน้า Task Manager แบบนี้ครับปึ้ง เห็นไหมครับหรือตอนแรกของคุณคลิกเข้ามาเนี่ยมันเป็นกากบาทถูกอยู่แล้วใช่ไหมแต่ตรงนี้ยังไม่โชว์ขึ้นมายังไม่โชว์ขึ้นมาตรงนี้ก็ยังว่างๆเปล่าๆใช่ไหมคนก็แค่ติ๊กตรงนี้ให้มันออกไปให้มัน refresh ปึ้งทำอย่างเงี้ยสักหนึ่งรอบสองรอบสามรอบ หน้าเนี้ยที่มันโล่งๆเหลือแต่ gpu เนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมาแบบนี้เลย นะครับผมในกรณีเนี้ย มันเกิดจากปัญหาที่ผมเล่าให้ฟังนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยใช้ทั้งหมดสี่จอเห็นไหมครับผมใช้ทั้งหมดเนี่ยสี่จอเป็นการแสดงผลเนี่ยเป็นสี่จอผมจะเอาไอ้ตัว หน้าต่างของการแสดงผลของ Task Manager แล้วก็ทุกอย่างบอกความร้อนนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ย หรือแผงควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยผมจะไปไว้ที่จอที่สี่ใช่ไหมครับผมทีนี้บังเอิญวันหนึ่งไฟมันดับมั่ง ไฟมันตกมั่งอะไรมั่งเนี่ยแล้วมันเป็นนานๆเข้าเนี่ยมันเลยทำให้ตัว Task Manager เนี่ยบั๊กนะครับผม ขั้นตอนที่ผมทำทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องไปเข้าหน้ารีจิตรง Register ไปสร้างอะไรเหมือนที่คนฝรั่งสอนไม่เกี่ยวเลยครับผมไอ้ส่วนใหญ่ที่คนฝรั่งเขาสอนเนี่ยเขาหมายถึงว่าหน้าต่างตรง DirectX เนี่ยที่มันมันมันไม่ใช่เวอร์ชัน สองจุดเจ็ด เหมือนของผม หรือไม่ใช่เวอร์ชันสองจุดบวกเหมือนของผมไอ้ที่เขาสอนเนี่ยเขาหมายถึงว่าให้เราอะไปอัพเวอร์ชันตรงนี้ซะแล้วมันจะได้มีหน้าจอ ตัว gpu เนี่ยมาโชว์แค่นั้นเอง อันนั้นคือวิธีของฝรั่งแต่วิธีแบบที่ผมเจอเนี่ยมันเป็นบั๊กครับผมบั๊กของ Task Manager โดยตรงเลย ซึ่งไม่มีใครทำสอนแน่นอนครับ รับประกันได้เลยครับผม แล้วก็วิธีแก้ก็คือทำให้หน้า Task Manager เนี่ย refresh refresh ตัวเองไม่ใช่มุมมองแล้วไป refresh ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ผมลองแล้วไม่หายต้องตรงนี้เท่านั้นนะครับ ต้องตรงนี้มาที่ Option นะครับ แล้วก็ติ๊กอันบนให้มัน refresh แบบนี้ แบบนี้เท่านั้นนะครับผม ส่วนตรงนี้จะติ๊กไม่ติ๊กก็ได้แล้วแต่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไป แค่นั้นเลยครับผม ผมเองก็มีสาระดีๆมาฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เอาไว้เจอกันคราวหน้าครับผม ถ้ามีอะไรดีมาเจอกันครับ